สงสารเขาอะ
ค่ะ
ที่เขาต้องเจออะไรอย่างนั้นอะมีมีบางส่วนบางส่วนนะที่สื่อเอาไปเปิดเผยแล้วว่าอย่างเช่นมีคนโทรคนดังโทรเข้ามาในเวลาผิดปกติพี่มดดำแกก็ออกมาพูดแล้ว
ค่ะ
ว่าแกได้โทรหาจริงมีอีกสองสามท่านที่ยังไม่ได้พูดแต่ยังรออยู่ว่าเขาจะพูดไหม
ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาอึ้งตามๆกันค่ะมาล่าสุดนะคะบังแจ็คค่ะได้มีการยอมเปิดปากแล้วนะคะว่าใครเนี่ยโทรหาแตงโมบนเรือที่นอกเหนือจากพิธีกรดังอย่างคุณมดดำคชาภาค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณมดดำค่ะมีการออกมายอมรับว่าโทรจริงแต่ณตอนนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยก็โทรกันหมดก่อนมีการต้องบอกว่าจับตามองเรื่องนี้กันให้ดีค่ะเพราะว่ายังมีคนดังอีก สองถึงสาม คนนะคะที่มีการโทรหาแตงโมค่ะในเวลาที่ผิดปกติทั้งบังแจ็คนะคะยังมีการเปิดเผยอีกว่าในมือถือของแตงโมนิดาค่ะมีถึง สี่หมื่น กว่าภาพรับว่ายังดูไม่หมดก่อนบังแจ็คนะคะมีการหลุดเผยข้อมูลนักการเมืองอึ้งจับพิรุธเงินในบัญชีของแตงโมเนี่ยบังแจ็คเนี่ยถึงกับบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะสืบเนื่องจากการเสียชีวิตของแตงโมนิดานะคะหลังจากพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทค่ะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิตนะคะท่ามกลางความสงสัยค่ะแล้วก็ความคลางแคลงใจนะคะของคนในสังคมทั้งยังรอวันเปิดเผยความจริงค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรมกันแน่ก่อนเมื่อวานนี้นะคะหกกุมภาพันธ์ค่ะทางด้านของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าเรียนสื่อมวลชนที่เคารพนายแพทย์ธวัชชัยได้รับโทรศัพท์มือถือของแตงโมจากบังแจ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไปตามคำมั่นสัญญาและสัจจะของลูกผู้ชายที่มีให้ต่อกันว่าเราจะช่วยนำความจริงคดีแตงโมให้ปรากฏและบังแจ็คก็มีความเต็มใจที่จะส่งมอบโทรศัพท์เครื่องนี้ให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคดีพร้อมกับยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ซึ่งบอกเลยนะคะว่านายแพทย์ธวัชชัยค่ะจะมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะก็คือเช้าวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะก็ได้มีการประสานขอใช้ห้องรับรองพิเศษ วี ไอ พี สนามบินสุวรรณภูมิแล้วตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สามนาฬิกาจึงขอเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านมาร่วมเป็นสักขีพยานในการส่งมอบโทรศัพท์มือถือของน้องแตงโมให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษมาณโอกาสนี้จึงเรียนมาเพื่อทราบขณะที่นายแพทย์ธวัชชัยนะคะได้มีการไลฟ์สดค่ะขณะอยู่กับบังแจ็คนะคะชาวปากีสถานค่ะที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาหลังจากที่คุณแม่ของแตงโมนิดานะคะได้มีการส่งโทรศัพท์มือถือไปให้กับบังแจ็คกู้ข้อมูลค่ะโดยบังแจ็คนะคะก็กำลังขับรถค่ะไปส่งนายแพทย์ธวัชชัยนะคะที่สนามบินแห่งหนึ่งในสหรัฐค่ะเพื่อเดินทางกลับประเทศไทยโดยเพื่อนตำรวจของบังแจ็คค่ะก็จะส่งคนดูแลคุณหมอธวัชชัยนะคะให้กลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิอย่างปลอดภัยด้วยค่ะและล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าทางช่องของสำนักข่าวนิววันค่ะก็ได้มีการออกมาเผยคลิปวิดีโอนะคะขณะมีการสัมภาษณ์กับบังแจ็คซึ่งมาในชื่อเทปใครโทรหาแตงโมตอนอยู่บนเรือซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของบังแจ็คเนี่ยมีการเปิดเผยว่า ตลอดที่บังแจ็คเนี่ยมีการครอบครองโทรศัพท์มือถือเนี่ยเกือบสามปีเนี่ยข้อมูลอะไรที่บังแจ็คเนี่ยเจอบ้างเปิดเผยได้ไหมคะซึ่งเรื่องนี้นะคะบังแจ็คมีการตอบกลับไปว่าก็มีบางส่วนที่สื่อเนี่ยเอาไปเปิดเผยแล้วว่าอย่างเช่นมีคนดังเนี่ยโทรเข้ามาในเวลาที่ผิดปกติแล้วก็มีอยู่คนนึงที่น่าจะพูดได้ว่าพี่มดดำเนี่ยแกก็ออกมาพูดแล้วว่าแกเนี่ยได้โทรหาจริงแล้วก็มีอีก สองสาม ท่านที่ยังไม่ได้พูดแต่ก็ยังรออยู่ว่าเขาเนี่ยจะพูดไหมและคนนึงที่กระติกเนี่ยโทรหาแตงโมในเวลา สองทุ่มสี่สิบนาทีทั้งๆที่อยู่บนเรือเดียวกันโทรมาเพื่อแล้วก็ยังมีอีกหลายข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่องทั้งคลิปรูปภาพหรือจากการลบข้อความหรือว่าจากการลบบัญชีทั้งบัญชีเลยอันนั้นก็มีพี่จำได้ว่าเวลาตอนมดดำเนี่ยเขาให้แถลงข่าวว่าเขาเนี่ยได้โทรหาแตงโมเนี่ยเขาได้รับข่าวจากแอนนาว่าแอนนาเนี่ยได้รับข่าวว่าแตงโมเนี่ยตกน้ำแต่แอนนาเนี่ยพยายามโทรทักไลน์โทรทางไลน์โทรทั้งมือถือเนี่ยโทรไม่ติดแต่ตัวแจ็คอะเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยเข้าไปดูในบัญชีของแอนนาเนี่ยไม่มีเลยลบทิ้งอันที่สองก็คือบัญชีฮิปโปก็ลบทิ้งบัญชีโมอามินาเนี่ยก็ลบทิ้งบัญชีพุดเดิ้ลก็ลบทิ้งแล้วก็ยังมีอีกหลายคนและอันที่สำคัญก็คือข้อความที่กระติกเนี่ยเอามายืนยันในโหนกระแสว่าเขาได้คุยกับน้องโมตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แจ็คเนี่ยเข้าไปดูทันทีว่าได้คุยจริงหรือเปล่าพอเห็นไอ้ข้อความที่เขาเอามาโชว์เนี่ยไม่มีเลยมีแค่ถึงวันที่แจ็คเนี่ยจำไม่ผิดก็คือสิบเจ็ดแฟบหรือว่าสิบแปดแฟบเท่านั้นจากนั้นนะคะทางผู้สื่อข่าวค่ะได้มีการถามบังแจ็คต่อว่ามันแสดงว่ามันมีข้อมูลที่โดนลบข้อมูลที่แต่งขึ้นมาอย่างนั้นเหรอคะบังแจ็คเนี่ยตอบกลับไปว่าถูกต้องครับบังแจ็คเนี่ยกู้มาได้เยอะไหมครบไหมคะบังแจ็คเนี่ยก็มีการตอบว่าเกือบครบ สี่หมื่น กว่าภาพและคุณแจ็คเนี่ยได้ดูผ่านสายตาทั้งหมดเลยไหมคะบังแจ็คได้บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยดูไม่หมดสามปีแล้วเนี่ยยังดูไม่หมดเลยดูเฉพาะเท่าที่เราคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับคดีหรือว่ามีข้อมูลสำคัญอย่างเช่นบัญชีธนาคารของน้องโมตอนได้มือถือเนี่ยก็บัญชีธนาคารเนี่ยไม่มีสักบาทเงินหายเกลี้ยงเลยไม่มีสักบาทอยู่ในบัญชีแปลกใจเพราะว่าเขาเนี่ยก็คือเป็นดาราอย่างน้อยเขาต้องมีสัก สี่พัน ห้าพัน อย่างน้อยก็คือต้องมีไม่ใช่ว่าต้องมีศูนย์บาทอย่างน้อยก็คือต้องมีและโน้ตบางส่วนเนี่ยก็ถูกลบไปที่กู้กลับมาได้เนี่ยบางแชทเนี่ยคุยกับทั้งนักการเมืองดังเลยแหละที่จะไปขู่ว่าส่งภาพลับที่ไม่เหมาะสมแล้วเรียกให้มาหาเขาอย่างนั้นก็มีไม่อยากจะเข้าลึกซึ้งแต่ก็สงสารเขาอะที่เขาเนี่ยต้องเจออะไรอย่างนั้นและเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบังแจ็คเองค่ะก็มีการได้ให้สัมภาษณ์นะคะผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะทางช่องคุยทุกเรื่องกับสนธินะคะถึงโทรศัพท์มือถือของแตงโมนิดาซึ่งก็ได้มีการส่งมอบนะคะให้กับนายแพทย์ธวัชชัยค่ะแล้วก็เตรียมนำมาส่งมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ค่ะนำมาใช้นะคะเพื่อคลี่คลายในการเสียชีวิตของแตงโมซึ่งเรื่องนี้นะคะบังแจ็คกล่าวว่าเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยตอนที่รู้จักกับนางพนิดาเนี่ยหรือว่าคุณแม่ของแตงโมนางพนิดาเนี่ยได้รับโทรศัพท์มือถือของแตงโมจากตำรวจแต่ว่าไม่พบข้อมูลใดๆในเครื่องตนจึงแนะนำว่าให้นำไปที่ศูนย์บริการของ Apple ช่วยดูว่ายังมีข้อมูลอยู่ในเครื่องหรือไม่นางพนิดาเนี่ยก็ไปศูนย์ Apple แต่ก็ไม่ไว้ใจจึงได้ให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแก่ตนซึ่งเป็นความครอบครองโดยถูกต้องและการตัดสินใจส่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เป็นไปตามที่ตนได้ประกาศไว้ว่าจะมอบให้เฉพาะบุคคลสามรายได้แก่นายแพทย์ธวัชชัยนายปานเทพและก็นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยวางใจได้ที่สุดแล้วเพราะว่ามีข้อมูลบางส่วนที่ไม่อยากที่จะให้ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยหรือคนที่จะนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีและเมื่อถามว่าขบวนการดิสเครดิตบังแจ็คเนี่ยทำไปเพื่ออะไรเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมอย่างไร บังแจ็คเนี่ยกล่าวว่ามีคนใหญ่เนี่ยอยู่เบื้องหลังแต่พอคดีแตงโมเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาได้รับความเสียหายมากจึงไม่ยอมให้ทำแบบนี้ที่ไปคุยที่ปั๊มน้ำมันนั้นได้ให้ที่ปรึกษากฎหมายของเขาสอนให้พูดแบบนี้แล้วมีอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยแนะนำว่าต้องไปในทิศทางนี้เท่าที่ตนทราบไม่นานมีโทรทัศน์สามช่องเนี่ยช่องแรกไม่ดังอีกสองช่องดังใช้ทนายความคนบนเรือเดียวกันออกโทรทัศน์บางสื่อต้องกลัวตำรวจหรือเกรงใจตำรวจเพราะจะไม่มีข่าวเล่นตนเนี่ยรู้พิรุธมานานแล้วว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ตัดออกอย่างทีวีช่องนึงเนี่ยสัมภาษณ์นานมากแต่ตัดบางส่วนออกเหลือเฉพาะตอนที่เปิดช่องให้ถูกโจมตีภายหลังเนี่ยก็พบว่าใช้ทนายความคนเดียวกันออกทีวีและมาถามว่าก่อนหน้านี้นะคะมีคนเสนอเงินให้สิบห้าล้านบาทเนี่ยเพื่อยุติเรื่องราวดังกล่าวนั้นจริงหรือไม่ด้านบังแจ็คนะคะก็ตอบว่าไม่ถึงสิบห้าล้านแต่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยก่อนที่นายแพทย์ธวัชชัยเนี่ยจะมารับเครื่องก็พยายามที่จะถามว่าให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยจริงหรือเปล่าแล้วเชื่อหรือเปล่าว่าจะนำมาใช้ในทางที่ถูกต้องแต่ถ้าคิดจะขายจะขายในราคาเท่าไหร่ตนเนี่ยตอบว่าไม่ขายถามว่าสองล้านบาทเนี่ยขายไหมตนตอบว่าไม่ขายก่อนจะเพิ่มขึ้นเป็นสามล้านเงินที่เสนอมาเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายภายในเดือนนึงเนี่ยก็หมดแล้วเพราะว่าตนเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกามีบริษัทเนี่ยจ่ายค่ารถจ่ายค่าบ้านค่าใช้จ่ายต่างๆหมดแล้วตนเนี่ยหาได้เองไม่ต้องเสนออีกฝ่ายเนี่ยก็เสนอเป็นห้าล้านบาทแต่ไม่ต้องให้เครื่องแก่นายแพทย์ธวัชชัยตนกล่าวว่าให้เท่าไหร่ก็ไม่ขายอยากจะยกให้เขาอีกฝ่ายเนี่ยกล่าวว่าต้องคิดให้ดีๆก่อนเพราะหนึ่งในห้าคนบนเรือกล่าวว่าได้เครื่องนี้ไปก็คือจบเลยเพราะมีข้อมูลที่ผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลสูงเป็นนักธุรกิจระดับประเทศมาเกี่ยวข้องด้วยไม่อยากให้มือถือนี้เนี่ยไปอยู่ที่เมืองไทยและเมื่อถามถึงเรื่องราวที่ว่าโดนดักตีหัวเนี่ยสงสัยว่าจัดฉากหรือไม่ด้านบังแจ็คนะคะก็กล่าวว่าตอนที่โดนตีหัวเนี่ยนายแพทย์ธวัชชัยเนี่ยคุยกับตนอยู่เวลาโดนตีหัวเนี่ยแฟนถามว่าเรียกรถพยาบาลมาหรือเปล่าเพราะว่าที่สหรัฐเนี่ยมีค่าใช้จ่าย สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน เหรียญสหรัฐแต่พอจับดูเลือดไหลเนี่ยจึงให้นายแพทย์ธวัชชัยเนี่ยดูแผลก็แนะนำว่าให้ไปเย็บแผลก่อนแต่เย็บไม่เยอะสองเข็มและให้กลับไปรักษาที่บ้านส่วนที่โดนตีหัวคิดว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันหยุดของคนผิวสีตำรวจจึงไม่ค่อยมีเป็นเหตุบังเอิญที่โจรเนี่ยขโมยของนายแพทย์ธวัชชัยเนี่ยอยู่ในสายก็เลยเป็นห่วงจึงเป็นข่าวขึ้นมาส่วนกระบวนการดิสเครดิตที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนายแพทย์ธวัชชัยอาจารย์ปานเทพแล้วก็นายอัจฉริยะเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษบังแจ็คกล่าวว่าทั้งสามคนต้องระวังอย่างสูงเพราะเท่าที่เจอข้อมูลในเครื่องมีแต่คนใหญ่โตทั้งนักการเมืองและนักธุรกิจชื่อดังมีเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องจากที่แถลงข่าวเนี่ยยังมีเยอะกว่านี้และงานนี้นะคะเรื่องราวนี้ค่ะเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะว่าบทสรุปนั้นค่ะจะเป็นอย่างไรต่อไปและหลังจากนี้ค่ะเรานั้นเนี่ยจะได้หลักฐานจากคดีแตงโมที่เพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างติดตามชมความอัปเดตได้ที่ Thainews ค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ Thainews ค่ะ